ผลิตภัณฑ์ เสริมอาหาร G-zanol จากบริษัทยูมิพัฒน์ G-zanol เป็นสารอาหาร ที่สกัดจากธรรมชาติ เป็นน้ำมัน 10 อย่างด้วยกัน มีดังต่อไปนี้ 1. โคเอนไซม์คิวเทน 2. เรสเวอราทรอล 3. สารสกัดจากเมล็ดองุ่น 4. สารสกัดจากเมล็ดทับทิม 5. สารสกัดจากงาดำ 6. สารสกัดจาก สาหร่ายแดง 7. สารสกัดจากถั่วดาวอินคา 8. วิตามินอี 9. น้ำมันรำข้าวและจมูกข้าว 10. น้ำมันกระเทียม G-zanol มีคุณสมบัติสรรพคุณดูแลร่างกาย และป้องกันโรคเสื่อมต่างๆดังนี้ โรคเบาหวานโรคภูมิแพ้โรคหัวใจโรคไขข้ออักเสบโรคเกาต์โรคไตโรคตับโรคหืดหอบโรคกระเพาะ โรคโลหิตจางโรคความดันสูงต่ำโรคไขมัน ในเลือดสูง โรคไมเกรนโรคไซนัสโรคริดสีดวงทวารโรคกระดูกเสื่อมโรคนิ่วในถุงน้ำดีไต โรคความจำเสื่อม โรค มะเร็งลำไส้ใหญ่ วันนี้บริษัทยูมิพัฒน์ ได้มีโปรโมชั่นพิเศษ ซื้อ1กล่องแถม3กระปุก1กล่องมีอยู่6กระปุกแถมอีก3กระปุกเป็น9กระปุกและยังแถมฟรีเซนโทรเป็นสารอาหารที่ ต้านโควิด -19 ได้ 100% สั่งซื้อวันนี้ได้ที่คุณ ช่อผกา สำราญเบอร์โทรศัพท์ 092 579 6518 ย้ำ ใครที่ได้ดูคลิปนี้แล้ว สามารถสั่งซื้อได้ในราคาสมาชิก